ได้ปลดล็อกบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ บางครั้งเนี่ยเรื่องญาติพี่น้องหรืออะไรเงี้ยที่เวลาเราไม่กล้ารวยอ่ะเรากลัวคนนั้นจะมาขอกูวะยืมกูวะอะไรเงี้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบบางทีมันอยู่ในใจบางทีเราไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อ่ะแต่จริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่ลึกเข้าไป เราอาจจะติดตรงนั้นก็ได้เราไม่รู้ไงที่เราไม่กล้าที่จะรวยเนี่ยเพราะว่ากลัวแต่บางทีเราหลอกตัวเองไงเราไม่ได้กลัวหรอกเราก็อยากรวยนั่นแหละแต่จริงๆแล้วมันอยู่ข้างในลึกๆอ่ะ
สิ่งที่อังได้ปลดล็อกวันนี้ก็คือ เหมือนว่าเราอะอยากรวยอยู่ตลอดเวลาแต่ทำไมแบบว่ามันไม่สุดสักทีมันไม่ได้ตามที่เราหวังอะคือเราก็แบบเสียดายว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราจ่ายเงินออกไปอะทำไมเราต้องจ่ายอะเหมือนเราแบบคิดเล็กคิดน้อยอะกังวลอะ
คิดเหมือนคนตัวเล็กถูกไหม
ใช่แทนที่เราจะไปคิดว่าเฮ้ยเราต้องหาได้มากกว่านี้ดิสมมุติว่าเราจ่ายไปแค่500,000อะเดี๋ยวมันก็ต้องได้5 ล้านสิเราต้องคิดอย่างนี้แต่เราไปคิดว่าเฮ้ยเราเสียดายว่ะมันยิ่งทำให้รู้สึกว่าแสดงว่าเราก็หาได้เท่านี้หรือเปล่าเราทำไมถึงเสียดายอะก็เลยลองแบบคิดในมุมใหม่วันนี้ก็เลยได้ปลดล็อกเรื่องนี้เลย
วันนี้ที่มาเนี่ยก็คือมันเป็นการที่เราตัดสินใจให้ของขวัญตัวเราเอง คือเวลาที่เราจะทำอะไรอ่ะแค่เราตัดสินใจที่จะทำเอาตัวมาเอากายเราเนี่ยมาสัมผัส มันก็คือการรับพลังงาน คือมันเป็นการสะท้อนกันและกัน เวลาที่เรามาเรียนสดเนี่ยมันเป็นการที่เราได้ข้อมูลที่เป็นประสบการณ์ของเพื่อนๆหรือของโค้ชเอง แล้วเราเอามาใช้หรือเรามาตื่นในแบบของเราอะค่ะ เพราะบางทีมันเป็นเรื่องที่มันอยู่ในใจ แต่ตัวเราอะอาจจะไม่ได้สะท้อนตัวเราเอง
ไม่เคยเห็นเนาะมันอยู่ข้างในจนเราไม่เห็นมันแต่พอ่มีคนมาสะท้อนเรา
ใช
มีเรื่องราวที่มาสะท้อนเรามันเลยชัดขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากเนี้ยไปอ่ะพอเรารู้ศาสตร์เนี้ยค่ะ มันจะทำให้เราแบบใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้ค่ะ เพราะเรารู้อยู่ภายในใจอยู่แล้วว่าเรา ยิ่งใหญ่เราร่ำรวยทุกอย่างที่เราคิดมันเป็นจริงได้เสมอค่ะ
สิ่งที่ประทับใจหรือว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นคีย์สำหรับเราอ่ะก็คือเรื่องความคิด เพราะว่าความคิดที่มันออกมาจากตัวเรา เพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้ได้อย่างที่เราอยากจะคิดต้องกล้าคิด พอเรากล้าคิดแล้วเนี่ยเราก็จะตัดสินใจได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะในเรื่องของความมั่งคั่งก็เช่นเดียวกัน เราต้องกล้าคิดว่าเราเป็นคนที่มั่งคั่ง ถ้าเราคิดว่าเรามั่งคั่ง เราก็จะแสดงตัวแบบเรามั่งคั่ง และความมั่งคั่งก็จะเข้ามาหาเรา ไม่ต้องรอว่าเราต้องมีเงินล้านเงิน10 ล้านเงิน100 ล้านเราถึงจะมั่งคั่ง ไม่ต้องรออะไรเลย คือเราสามารถมั่งคั่งได้ทุกเวลา
คุยเรื่องการปลดล็อกตัวเองเนาะจากเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราติดเรื่องอะไรบ้างอะคือมันผุดขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยเราต้องไปแก้ทุกจุดเลยอะเพราะว่าถ้าเราไม่แก้ตรงจุดเนี้ยมันก็จะติดไปตลอดอะจนตายถ้าเราไม่ได้แบบว่าจะเรียนรู้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆได้เยอะอะได้เยอะมากวันเนี้ยคืออยากจะขอบคุณตัวเองอะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆในคอร์สเนาะแล้วก็โค้ชกวางโค้ชอาร์มยิ่งมาคุยกันอะสัจธรรมมันก็แบบผุดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้คือเจอตัวเองแล้วจากข้างในอะว่าแบบ เอ้ยถ้ามีใครถามเราว่าแบบเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเราตอบได้ว่าเอ้ยเราเป็นเทวดานะที่เดินบนดินอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถเสกทุกอย่างได้ เราเป็นเทวดาได้จริงนะคะ เราสามารถเสกทุกอย่างได้ด้วยความคิดภายในเราเองค่ะ ขอบคุณมากๆเลยวันนี้
ยังไงก็เถอะคุณต้องตัดสินใจให้ของขวัญตัวเองมันไม่มีใครนอกจากคุณแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกับที่เราเห็นเพราะว่าคุณจะทำไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณจะไม่อนุญาตให้ตัวเองขาดแคลนอีกแล้วคุณจะไม่อนุญาตให้ตัวเองถูกข่มขู่ให้ตัวเองเป็นเหยื่ออีกแล้วคุณจะไม่ฆ่าจิตวิญญาณตัวเองอีกแล้วนั่นแหละคือหน้าที่ของเราเรามาเพื่อขยายโลกนี้นะทุกคน